สวัสดีด้วยนะครับผม หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมาเป็นเวลาประมาณ 1 เดือน วันนี้ก็มาให้ซะหน่อยเนาะพอดีว่าผมนั้นไปเหลือบเห็นเม้นต์ใน YouTube Studio เนาะ ใน YouTube แล้วทีนี้ เหลือบไปเห็นคำว่า knock knock กับพี่ ทำไงให้เงินมันเข้าตัวโดยที่เราไม่ต้องเดินไปเก็บอะพี่ ครับ โอเค จัดไป แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสุ่มสัตว์และสัตว์หาย จัดไปครับผม วันนี้3 topic นี้ เดี๋ยวผมจะมาคลายข้อสงสัยให้แล้วกัน รวบๆเลยแล้วกันนะ1 knock knock นะผมไม่ต้องพิมพ์ใต้เม้นต์กูนะ ไม่ต้องพิมพ์ใต้คอมเมนต์กูนะ อย่าพิมพ์ <laughs> แม่งเด้งมาเรื่อยๆเลย knock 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 เนี่ยโอ้ยกูปวดหัวเว้ย ก็ ถ้าใครสงสัยนะว่าเอ้ยพี่มันเข้าได้อยู่เว้ยพี่เชื่อผมพี่แค่สอนผมมันเข้าไม่ได้ครับผมดูนะน็อก แล้วก็น็อกอีกทีนึงปึ๊บเห็นไหมพิมพ์ knock knock ไปแล้วปกติมันจะเด้งไป POG เลยนะครับผมไปแดน POG แต่นี่มันไม่เด้งแล้วมันเอาออกไปแล้วนะครับผมนี่คือหนึ่งประเด็นแรกโอเคตัดไป ประเด็นที่2นะครับผมก็คือ สุ่มสัตว์แล้วสัตว์หายนะครับผมเห็นตรงด้านซ้ายนี่ไหมครับผมที่มันจะเขียนว่า auto settings นะครับให้กดเข้าไปครับผมรูปสีเขียว ลูกศรสีเขียววนเวียนประมาณนั้นนะครับผม ถ้าใครเปิดอยู่เนี่ยก็นั่นแหละครับผม แจ็คพอตครับ คุณได้ทำการเปิดลบ basic rare แล้วก็ epic อยู่ครับผมเช่นแบบนี้นะผมเปิด3อันไว้เป็นตัวอย่าง ถ้าใครอยากจะสุ่มปุ๊บแล้วให้สัตว์ทั้งหมดที่เราสุ่มมาเข้าตัวหมดเลยกดปิดให้หมดเลยครับผมวิธีดูว่าอันไหนปิดไม่ปิดถ้าแบบปิดก็คือ นี่ครับมันจะเป็นแบบสีเข้มๆนี้แต่ถ้าเราเปิดไว้เปิดให้มันลบไว้ก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนแบบนี้แล้วก็ตรงโลโก้เนี่ย ตรง Auto Setting เนี่ยมันจะขึ้นจากธีมสีฟ้าเป็นสีเขียวถ้าผมเอาออกปุ๊บก็จะกลายเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมไม่ใช่สีเขียว นี่คือวิธีนะครับผม โอเคเคลียร์อีกหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งนะผมวิธีการที่ทำให้แม่เหล็กเนี่ย หรือ สัตว์เราเนี่ย ตีเสร็จปุ๊บก็ให้มันเก็บ auto นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือว่า fantasy coin หรือว่า tech coin หรือว่าอะไรก็ตาม coin ธรรมดาก็ตามนะครับผมก็ให้มาที่อัปเกรดนะครับผมก่อนอื่นนะผมมา teleport นะผมแล้วก็มาที่ forest นะครับ กด forest ปุ๊บมันก็จะมาตรงนี้ เสร็จแล้วก็มาที่อัปเกรดตรงนี้ครับผม แล้วก็ให้เราโฟกัสไปที่ off reach นะครับผมนี่เลย ตรงนี้นะผมให้อัพ max ไปเลยครับผมเพชรมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดตัวครับหยอกนะหยอกหยอกหยอกเอาเท่าที่มีแล้วก็เอาเท่าที่ใช้แต่สมัยนี้น่าจะเยอะกันพอตัวแล้วมั้งน่าจะหลักล้านหลัก10 ล้านเกินหมดแล้วแหละเพชรอะ ก็ให้มาซื้อ Off Reach นะผมให้ Max นะครับผม อย่างอื่นเนี่ยก็ ผมจะบอกสรรพคุณแต่ละอันแล้วกัน More Diamond ก็คือเวลาเราตีกล่องเนี่ย หรือว่าตีเหรียญอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย เราจะได้ diamond มากขึ้น แล้วก็ pet strength อันนี้ก็คือความแรงของเพชร pet speed ก็บอกอยู่นะผมว่า สัตว์จะเดินเร็วขึ้น More storage อันนี้ก็เพิ่มช่องทีละ 5 ช่อง ช่องเก็บสัตว์ Player Speed อันนี้ก็เดินเดินเร็วเนาะ เนี่ยตัวเราจะเดินเร็วขึ้นจากแต่ก่อนที่แบบว่าอืด ตอนนี้ก็เดินเร็ว ผมอัพ max หมดละเรียบร้อย ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะผม ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็หาสัตว์สักตัวหนึ่งนะผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเนี่ยผมมาที่ดินแดนแรกก่อนเพราะว่าขุดเหรียญค่อนข้างช้าเลย สมมุติเหรียญนี้อ่ะ60ใช่ปะ ปุ๊บโบนัสแตกเห็นปะ สัตว์จะไม่เก็บ พวกเพชร diamond กับเงินให้นะผมเหรียญทองธรรมดานะครับ วิธีแก้นะผม ก็คือเราจะต้องนะครับทำการ หาสัตว์นะครับผมที่มันมี enchant ในเรื่องของ magnet นะครับผมหรือว่า buff unique นั่นเองที่มันเป็นตัว magnet นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแล้วกันนะ สักตัวหนึ่งอ่ะ เอาเป็นนี่ก็ได้ Strength V โอเค นี่คือ buff magnet นะที่ผมยกตัวอย่างมานี่นะ magnet ตรง unique pet can collect orbs for you นะผมนี่เลย ก็อ่ะ สมมุติเอาเป็นอันนี้ก็ได้อ่ะ ผมยืนอย่างห่างไงนะอ่ะ ดูเป็นไง เก็บให้หมดเลย ดู นี่แหละครับ เนี่ย เราไม่ต้องเดินไปเก็บเองครับผม ครับผม นี่แหละครับ ง่ายๆ เออ จบนะ โอเคสำหรับวันนี้ thank you thank for watching thank for everything ครับผม บ๊ายบายครับ
Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dance, dance to the dead.